ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ ท่านประธานครับในรายงานฉบับนี้เรื่องที่ผมยินดีมากๆก็คือว่าผมอ่านเจอประโยคที่ว่าการคุกคามประชาชน และนักเรียนนักศึกษามีการเอาพรกฉุกเฉินมาเป็นเครื่องมือในการคุกคาม จึงทำให้พวกเรานะครับพรรคก้าวไกลไม่เสียใจเลยครับที่ได้เคยแถลงการเตือนรัฐบาลไว้ว่า อย่าใช้พรกฉุกเฉินในการคุกคามประชาชนเมื่อวันที่ 25 มีนาคม วันนี้เราต้องยอมรับนะครับว่าพรกฉุกเฉินไม่ได้เอาไว้ควบคุมโรคแต่เป็นนกลไก ในการกดขี่ประชาชนของรัฐบาลนี้ แต่สิ่งหนึ่งครับนอกจากพรกฉุกเฉินสิ่งที่ไม่ปรากฏในรายงานนี้ก็คือ นวัตกรรมในการคุกคามประชาชนที่รัฐบาลนี้หลังสรรค์ขึ้นมานั่นก็คือมาตรา 116 ครับ จริงๆก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ครับเพราะว่ามาตรา 116 เนี่ยนะครับหรือข้อหายุยงปลุกปั่นเนี่ยนะครับเป็นข้อหายอดฮิตนะฮะ ที่ถูกเอามาใช้ตั้งแต่มีการทำรัฐประหารโดยกบฏคสช.ในปี 2557 และใช้จนถึงปัจจุบัน โดยมีการกล่าวหาแก่ประชาชนที่แสดงความคิดเห็นในทางตรงกันข้ามกับรัฐบาล เรียกว่า จะทำกิจกรรมอะไรพูดอะไรนะครับแสดงสัญลักษณ์อะไรที่ไม่ถูกใจรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นการชู3นิ้วยกกระดาษเปล่า ผูกโบขาวร้องเพลงแรปทำกิจกรรมสันทนาการด่าตุ๊กตา อภิปรายถึงความล้มเหลวของรัฐบาลยังไง ก็จะถูกดำเนินด้วยมาตรา 116 ยอดฮิต และถูกใช้อย่างพร่ำเพรื่อกระจัดกระจายทั่วประเทศ จนบั่นทอนความเป็นนิติรัฐของประเทศให้สูญสลายหายไปเรื่อยๆ ผมตั้งคำถาม ประเทศที่มีประชาชนถูกดำเนินคดีด้วยข้อหายุยงปลุกปั่นทุกวัน ประเทศนี้อยู่ไม่ได้แล้วครับ ประเทศนี้อยู่ไม่ได้แล้วมีคนโดน116ทุกวัน ผมยืนยันครับว่าการพูดถึงข้อเรียกร้อง3ข้อคือหยุดคุกคามประชาชนตั้งสสรร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับยุบสภาคืนอำนาจประชาชนภายใต้2จุดยืนคือไม่เอารัฐบาลแห่งชาติและไม่เอารัฐประหาร และความฝันหนึ่งความฝันของพวกเขาคือการมีระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขทรงเป็นมิ่งขวัญภายใต้รัฐธรรมนูญ เป็นสิ่งที่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญทั้งสิ้น จึงถือว่าเป็นการแสดง สิทธิและเสรีภาพของเขาที่ชอบตามมาตรา 34 ของรัฐธรรมนูญฉบับ 2560 ดังนั้นนะครับ สิ่งที่เขาเรียกร้อง นะครับไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมกับพวกเขาเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีเปลี่ยนรัฐบาล เขาไม่ได้คุกคามใครเขาไม่ได้ใช้ การประทุษร้ายข่มขู่ใครทุกคนที่มาชุมนุมมาด้วยความสมัครใจ จึงไม่เข้าองค์ประกอบในมาตรา116เลย คำถามต่อมาก็คือว่าทำไมต้องใช้116หรือข้อหายุยงปลุกปั่นเพราะข้อหานี้มีโทษจำคุกสูงสุดถึง7ปีตำรวจสามารถ ขอศาลออกหมายจับได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีหมายเรียกและเงินประกันตัวก็สูงมากหลักแสนบาทนี่นะฮะเป็นแท็กติกที่ใช้ในการคุกคามประชาชนคือสร้างภาระสร้างชนักปักหลังให้กับประชาชนนักเรียนนักศึกษาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ชุดนี้ รายงานฉบับนี้ไม่ได้พูดถึงและไม่ได้ให้คำแนะนำในการปกป้องสิทธิเสรีภาพของประชาชนในการปกป้องตนเองคือการใช้มาตรา200ของประมวลกฎหมายอาญาซึ่งวรรคที่2ผมขออนุญาตอ่านครับท่านประธานเขาระบุไว้ว่าอย่างนี้ ถ้าการกระทำของเจ้าพนักงานหรือไม่กระทำการ เป็นการเพื่อจะแกล้งให้บุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดต้องรับโทษหรือรับโทษหนักขึ้นหรือต้องถูกบังคับตามวิธีการเพื่อความปลอดภัยผู้กระทำคือเจ้าพนักงานนะต้องระวังโทษจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกตั้งแต่1ปีถึง20ปีและปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 400,000 บาท ที่ผ่านมาครับข้อกล่าวหาในมาตรา116จากสถิติพอเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วครับ ก็มักจะสั่งไม่ฟ้องบ้างจำหน่ายคดีบ้างยกฟ้องบ้าง นี่จึงเป็นหลักฐานโดยชัดแจ้งว่า116ถูกใช้เป็นเครื่องมือ ในการกลั่นแกล้งรังแกประชาชน ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ด้วยเหตุนี้ครับ นักเรียนนักศึกษาหรือประชาชนที่ถูกแจ้งข้อหา116คณะกรรมาธิการชุดนี้ควรจะแนะนำครับว่า หากยืนยันว่าการแสดงสิทธิเสรีภาพเนี่ยเป็นไปตามกรอบของรัฐธรรมนูญไม่มีการใช้กำลังข่มขู่ผู้ใดให้มาร่วมชุมนุม หากถูกพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาในมาตรา116ผู้ชุมนุมนักเรียนนักศึกษาครับปรึกษาศูนย์ทนายสิทธิ์หาทนายฮะ ไปฟ้องร้องต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบโดยตรงเลยฮะ และให้ฟ้องพ่วงด้วยมาตรา157ฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเข้าไปด้วยอีกกระทงหนึ่งแต่200นำไปก่อนเขาให้116มาเขาให้116เราคืนไป200ไม่ต้องทอน ที่ผ่านมาครับพนักงานสอบสวนผมได้คุยกับเจ้าที่ตำรวจคนหนึ่งที่พิษณุโลกเขาบอกว่าอะไรฮะ116รับไปก่อนเดี๋ยวศาลก็ยก นี่ฮะทัศนคติของตำรวจเป็นอย่างนี้ ผมก็เลยบอกว่าท่านก็รับ200ไปด้วยเดี๋ยวศาลก็อาจจะยกเหมือนกันโกรธฮะ คราวนี้ฮะผมยืนยันฮะที่ผ่านมาตำรวจมักจะเอา116เนี่ยนะฮะ ให้ไปเป็นชนักปักหลังสร้างความวุ่นวายให้กับ ประชาชนเพราะต่อให้ได้รับการประกันตัวนะครับก็ต้องมารายงานตัวต้องถูกเรียกมาสอบเพิ่มเติมขึ้นลงขึ้นศาลเสียเวลามากมาย ดังนั้นฮะ แจ้งความเจ้าพนักงานและเจ้าหน้าที่ที่มาจับกุมด้วยมาตรา200พ่วง157ไปเลยให้ตำรวจได้มีภาระในการพิสูจน์ตนเองในกระบวนการยุติธรรมเช่นกัน ถ้าสถิติบอก116ยกเป็นส่วนใหญ่คราวนี้พอยกเมื่อไหร่มาตรา200ก็เดินทันที เพื่อจะได้สร้างบรรทัดฐานของกระบวนการยุติธรรมเพื่อไม่ให้เจ้าพนักงานสอบสวนและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาใช้อำนาจบาตรใหญ่เอามาตรา116กดหัวประชาชนไม่จบไม่สิ้นแบบนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจมักจะอ้างกับผมเสมอว่านายสั่งมา ผมก็ฝากท่านประธานไปยังตำรวจทุกคนว่า ถ้าท่านโดนมาตรา200มีผลแน่ๆกับหน้าที่การงานของท่าน และนายท่านก็ต้องย้ายไปต้องเกษียณไปนายใหม่มาจะดูแลท่านหรือไม่ และอย่างไรก็ตามเมื่อคดีเข้าสู่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบต่อให้นายท่านจะเป็นใครก็ช่วยเหลือท่านไม่ได้ ผมยืนยันครับว่ารายงานฉบับนี้ควรเพิ่มเติมครับว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ควรใช้มาตรา116ในการคุกคามประชาชนแบบนี้อีกต่อไปและแนะนำให้ประชาชนทุกคน ที่โดน116ให้คืน200กลับไปที่ตำรวจทุกผู้ทุกนายและให้กระบวนการยุติธรรมสร้างบรรทัดฐานเพื่อยุติการใช้116ในการกดหัวประชาชนทั่วทั้งประเทศอย่างในที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ขอบพระคุณครับ